เกิดเป็นคำถามแห่งความข้องใจ เกิดมาเพื่อใคร ต้องเดินไปทางใด อีกกี่คำถาม ออกจากหัวใจ สุขทุกข์ของใคร ไม่มีอะไรแน่นอน
ก็คือเอาสติมาปักที่ฐานหรือพาตัวใจตัวนี้เนี่ยกลับมาสู่บ้านแล้วเจอรี่พวกนี้จะอ่อนกำลังลงเจอรี่หรือความคิดนะคะมันจะอ่อนกำลังลงแล้วมันก็จะหายไปแล้วกลายเป็นขันธ์ที่บริสุทธิ์ เข้าใจไหม คือเราจำเป็นจะต้องใช้ความคิดเรื่องเรื่องเรื่องความคิดไม่ใช่เรื่องผิดมันผิดในแง่ที่ว่า ตัวเราอะไม่ยอมปล่อยความคิดนี้ ยึด ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันอื้อหือ มันมันมีเขี้ยวเล็บแล้วมันเกี่ยวตัวใจของเราแล้วมันไม่ยอมปล่อยด้วยแล้วเราก็ไม่ปล่อยด้วยเพราะเราขาดปัญญา ขาดปัญญาหัวหอกแต่พอเรื่องสติปัฏฐานเข้ามาแล้วนะคะเนี่ยทุกครั้งที่เราเอาสติมาปักที่ฐานตรงนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้นะคะมันจะอ่อนกำลังลงพออ่อนกำลังลงมันก็คลายไอ้หมัดของมันน่ะที่ที่มันกำไอ้เจ้าตัวตัวใจของเราไว้แน่นนะคะพอมันคลายตัวปุ๊บเนี่ยตัวนี้เขาเป็นอิสระ เข้าใจไหมตัวนี้ตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของเราตัวนี้คือธาตุรู้อมตะเนี่ยมันก็เป็นอิสระ พอเป็นอิสระตรงนี้แล้วอะพอมันอิสระก็คือเข้าถึงนิพพาน นิพพานังปรมังศูนย์อย่าง แล้วก็สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีตรงนี้ความว่างตรงนี้ก็คือความสงบคือวิมุตติสุขซึ่งเป็นสุขอย่างยิ่งสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานก็คือศูนย์ฉะนั้นศูนย์ตัวนี้ก็คือวิมุตติสุขที่เป็นสุขอย่างยิ่งเข้าใจไหมนะคะฉะนั้นตัวนี้ซึ่งเป็นตัวจริงของเราก็เป็นอิสระจากเงื้อมือของเจอรี่พอมันเป็นอิสระจากเงื้อมือของเจอรี่แล้วตัวนี้มันก็อยู่เราก็อยู่ได้สบายหลังจากนั้นเราก็สามารถใช้เจอรี่อย่างเป็นขันธ์ที่บริสุทธิ์เพราะเราจำเป็นจะต้องใช้ในอย่างขณะนี้เนี่ยอาจารย์ต้องใช้เจอรี่นะ ถ้าไม่มีเจอรี่ ก็มานั่งมามาลันดูแกมาแลดูกันไม่ต้องพูด แต่เราจำเป็นจะต้องพูดแต่ตรงนี้การพูดตรงนี้การใช้เจอรี่เป็นการใช้เจอรี่อย่างสร้างสรรค์เป็นการใช้เจอรี่อย่างเป็นขันธ์ที่บริสุทธิ์ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าคุณไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรทำอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยถูกเจอรี่เนี่ยครอบอย่างเดียวขันธ์ห้านี้กลายเป็นขันธ์ที่เรียกว่าอุปาทานขันธ์คือเป็นขันธ์ที่ถูกเข้าใจผิดมันเป็นของหลอกลวงมันเป็นของมายาแต่เราเข้าใจผิดว่ามันเป็นของจริงมันเป็นเรื่องจริงโหยทุกอย่างมันจริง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 เนี่ยอย่างคนเดินถนนทั่วไปเขาจะไม่มีทางรู้พวกนี้เลย ถ้าเขาไม่ฟังนะ ถ้าเขาไม่ฟังเนี่ย คำคำพูดเหล่านี้เนี่ยเขาจะไม่มีทางรู้เรื่องเลย คือเราก็รู้โอ้ยทุกอย่างเป็นมายานิจังทุกขังอนัตตาแต่เข้าใจจริงๆแค่ไหนอ่าๆ ไม่เข้าใจหรอกเข้าตรงนี้ออกตรงนี้แล้วกลับบ้านทุกต่ออย่างนี้ทั้งนั้นเลย นี่คือสาเหตุที่บ้านเมืองเนี่ยมันวุ่นวายฉะนั้นคนเดินถนนทั่วไปนะคะเขาจะเห็นว่าทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าของเขาอะเป็นเรื่องจริงโหยจริงนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวคนตายเยอะแยะมันก็จริงอะคนตายอะใช่ไหมแต่เขาตีโพยตีพายตีอกชกหัวร้องห่มร้องไห้อะไรต่ออะไรเขาไม่สามารถที่จะมองออกว่านั่นคือมายา ฉะนั้น ลักษณะเช่นนี้นี่แหละก็คืออุปาทานขันธ์ที่ถูกเจ้าเจอรี่สามตัวนี้เนี่ยมันหลอกเอาแล้วหลอกอย่างมโหฬาร หลอกอย่างระดับโลกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในขณะนี้เนี่ยทั้งโลกเลยคุณต้องพยายามตีตรงนี้ให้แตกแล้วคุณจะโอ้ยคุณจะซาบซึ้งมากเลยในสิ่งที่พระเจ้าสอนเราเพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องสติปัฏฐาน ไม่มีปัญญาหัวหอกพวกนี้นะคะเราจะเข้าใจไม่ได้เลยอะ แล้วหน้าที่ของอาจารย์เพียงแต่มาทำให้เรื่องราวของท่านคำสอนของท่านใช้ภาษาของยุคสมัยนี้ให้มันง่ายขึ้นให้พวกเราเนี่ยเข้าใจได้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยเคี้ยวเอาใส่ปากแล้วก็เคี้ยวนิดเดียวกลืนได้เลยอ่ะเข้าใจไหมโดยที่เราไม่ต้องใช้ภาษาบาลีฉะนั้นการที่คุณเนี่ยนะคะจะตีมายาแตกได้ก็ต่อเมื่อทางเดียว คุณต้องปฏิบัติสติปัฏฐานคุณต้องฝึกพาตัวใจกลับบ้านเท่านั้นเพราะการอ่านอย่างเดียวต้องให้คุณอ่านพระไตรปิฎกนะสิบเที่ยวร้อยเที่ยวคุณได้แต่ตัวหนังสือคุณ